ทุกคนครับคือตอนนี้เนี่ยผมกำลังโฟกัสกับการทำช่อง YouTube มากๆ พยายามลงทุนนะครับ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มามากมาย อย่างเช่น กล้อง GoPro ที่ผมเอาไว้เวลาขี่มอไซค์เที่ยวนะครับ แล้วก็นี่ ไมค์ Rode Wireless Go ที่ผมพยายามหาไมค์ wireless มาจะได้พูดคุยได้อย่างแบบอิสระเนาะแล้วก็มีนี่เป็น gimbal นะครับ เอาไว้ถ่ายช็อตสวยๆ มีกันสั่นสวยๆด้วย ที่สำคัญเลยกล้องตัวนี้เนี่ย ที่กำลังถ่ายอยู่กล้อง Sony ZV-E10 เป็นกล้องที่ผมตั้งใจจะเอามาถ่าย YouTube โดยเฉพาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่ซื้อล่าสุดเลยก็คือ iPad นึงก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน ตอนแรกก็เอาไว้ใช้ทำงาน แต่ก็คิดว่าเออมันน่าจะใช้กับการทำ YouTube ได้ด้วย เช่นการ research ข้อมูล การเขียนสคริปต์ต่างๆ นานาเนาะ ก็ไม่รู้ว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ย มันจะตอบโจทย์ไหม มันจะสามารถทำให้คอนเทนต์ของผมพัฒนาขึ้นไหม ยังไงผมก็ฝากทุกคนช่วยติดตามดูนะครับว่ามันจะพัฒนาได้ถึงไหน แล้วก็มันจะคุ้มค่ากับการลงทุนไหม ฝากช่อง Go With MEAN ด้วยนะครับ เฮ้ยต่อไปจะเสียค่าอะไรเพิ่มเนี่ย